กิงกิงกุ๊บ
โอ้ย
โอ้ยสาดมึงนะลูกแต่เอาลงมา
อีนี่แม่อันนี้เนาะ นั่งใช้กับนั่ง
สบายดี เอฟ ซี ทุกคน สบายดีพี่น้อง ยามค่ำพี่น้องจ้า ค่ำแล้วแดดยังแห้งอยู่พี่น้อง ตั้งวงกบใหญ่แล้วก็วงกบน้อยจ้ามื้อนี้ แดดแห้งแห้งพี่น้อง
น้อยอย่าพา
จะกูได้พัดด่ากันอยู่ลานหลังพี่น้อง โอ้ สั่งก็กินข้าว กับลาบซีนแล้วก็ดาดซีนเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดมันชิน มันจีช้าลูกมันจี
เคยผู้ไทย กับเคยหลาเพิ่นเว้าหยังกัน ด่านนี่ไปจากผู้ใดอันนี้ เฮ็ดหยังสู้ เฮ็ดหยังกันสู้ โพดโพได้ยินแต่เสียง
สบายดีพี่น้องเด็กหน่อยมาซุ่มกัน เด็กหน่อยมาขอเด็กหน่อย
เอ้ยเอ้ย หัวอะไร
ดู มันบี
หัวอะไร
ถูจ้าไหมลูกถูจ้าไหม
มันบี
ถือโอ้ย สู้บักเติ้นถูเป็น
อืม
อุ้ย อุ้ย ไก่ทองจูท่าลูก ถู อ้าว โอ้ย
บอกพอไปซื้อนมให้
สู้ ล่าสุดขโมยหลักมาข้ามกลางเว้นแสกๆ ผูกอยู่ปลายขามผูกงำเงิงงำเงิงอยู่ <laughs> แดดแห้งพี่น้อง ถ้าบ่มีห่มม่วงแล้วแล้ว มึงดูสีแดดพู้นพี่น้อง บ่ได้กินข้าวเพลนเลยเฮานะ
ลูกอีกยังก็
ตำกินข้าวแล้วก็ตำกระปุ่นใส่บักหุ่งสู่สร้างกินพี่น้องเต็มถาดเบิด สดกระปุ่นตำกระปุ่นน้ำสร้างแล้วก็ บ่ได้ถ่ายเอาคลิปพี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาบ่ได้กินข้าวเที่ยงเลยอิ่ม ตัดเอ้ย ตัดเอ้ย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 
จ้า บาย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  บาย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 
เด้อเขาจะไปเอาบักไก่
โอ้ no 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 no
เอาผัดไปอยู่เข้า ดื้อ
กูสลอยเอ้ย
บายบัด
ไปใหญ่ปวดคน
น้องเติ้นก็ห่วยถ้ามันย่างเป็นน่ะมึงเอ้ย
จอมเดินมาอยู่ทางตา
เอาออกไปเฮ็ดหยังกระตุกน้ำนะ
คืออันนี้แหละ
ป้าอีร้อยเอามอนขึ้นไปใส่อันรถบ่มีอันน่ะ รถบ่มีสะอาด
เคี้ยวหั่นแหละ เคี้ยวหั่นแหละ อันละกระตุกออกว่า
ตั้งนะ
หมุนนะกล่องนะเออกล่องนะจ้องนะ
เอาลงอ่ะ
อืมจ้องนะมันหมุนบ่ล่ะ
เอาลงร้อย
บ้าง
เอาลงร้อยเอาลงละหอย
ออกแล้วนี่
เอาลงละหอยเอาลงละหอย เอาลงละหอย
<coughs> มีอะไรเคยละเมื่อนะเขาเจ้าเฮ็ดงานนะเมื่อเมื่อจ้ะ จะมานั่งคุยนำเขา เหม็น เหม็น โอ้แดดก็จะแม่นนานวิทย์เด้ ตั้งวงกบ เรียบร้อยเลือดแต่ก่อขึ้นแล้วก็เทคานไปหน่อยเทคานแล้วก็ก่อต่อ แล้วแล้วก็คือ เทพื้นสาบพี่น้องเอ้ย ผู้เฮ็ดอยู่หลังก็เฮ็ดพี่น้อง แผนกไผแผนกมัน ข้างบนข้างล่าง สร้างปูนสร้างเหล็ก
เบิดเล็กเหมือนว่าเนี่ย ห้องว่า มันเป็นยังไง
บ่ฮักก็เศร้าเถาะ ไปต่อบ่ได้ก็พอส่ำนี้ หั้นนะ จะอิหยังเด้อไก่เอ้ยค้างอยู่ <coughs> ถ้าได้มุงก็สิเอิงเติงแหล้วเนาะพี่น้องเลยจั่งใด ก็มีแต่นั่งแลนอนแล แต่เช้าต้นค่ำกลางคืนก็เพื่อสิได้นอนพี่น้องเอ้ยนั่งลำนั่งแลอยู่ นั่งแยงคิดปิ้นไปไปมา สิหาเงินไสมาจ้างค่าสร้าง เฮ็ดแล้วผัดบ่มีเงินจ่ายค่าสร้างบาดนี้ พี่น้อง เรื่องของเรื่อง <coughs>
เมื่อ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 
คันเจ็บนะมันกัด
เจ็บไปแล้วอย่างนี้เหรอ
ไอ้เฮ็ดไปกินขยะเลย
แล่นเป็นเขาทอด
เพื่อนมันตกคืออัน
โอ้เห็นแต่ดากดากผู้ใดเนาะน่ะ
มันกินเลยสิพละบอก
ดาก <laughs>
เออเลิกพี่น้อง
บ่เห็นหน้าผู้สาวเฒ่าแต่หึงล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่จัก บ่จักว่าเจ๊ซ้ายเปิดกล้อง
<laughs>
กันก็เลยงองด่าไว้
สิแบกแบล็กเมล์ผู้สาวเฒ่า <laughs>
ว่าเจ้ากินน้ำจู
พูนติ๊กน้ำเย็นอยู่
บ่
อันนี้น้ำแตก
เอา
มันแตกพูนติ๊กน้ำเย็นอยู่เตียงสร้างบ่ ไปกินโลด
กินน้ำมึงอย่าย่านนะ อย่าย่านนะ
อยากหยาดจอกมาเฒ่า
อย่าย่านนะ
หามาถูหญ้าปลาลุงกันลูก
ถูกไหมร้อยเออมามาว่ะฉัน
เอามาเอามา
ร้อย ถูกย่านไปลูก
ลอยลอยลอยโทรศัพท์มาเอาไปเมียน
กิน
เร็วๆว่าเมียนสูงๆ
ป้าสิเห็ด นั่นมาข้ามไปป้าสิเห็ดเวียกนะ บ่
เธอได้เข้า
เอามือนั่นแหละ
อืม
นั่น
เอามาเอามา
มือ
ถูหญ้าปลาลุงถู โอ้ยโอ้ย เออโผล่เอาเอาเอามึงดูไปเถ่าน้ำเจ้า
เออต้องบ่เย็นให้เด้อ
แลน
เย็นรถมันแซ่บเนาะไก่
อย่าให้มันต้นเอาให้มันเลย
บ่สิข้านพาไปเฮียนแพ้
อืม
เอปาดู
กูพาไปเฮียนแพ้
อืม เอ้ายังก็เคี้ยวบาดนี่สูโอ้ยตายหนาวมึงเอ้ย
เอปาดูไปดู
มาล่มใส่กูเฮ้ย ยังก็ลอยน้องหยานยังก็
มีแต่อัน
เอานี่เอา
มาข้ามกันโอ้
เอา เบิ่ง
กาย มาพี่เด้อมาพี่เด้อลูกเด้อ ล่าสุดน้องแคทไปไทย มือถือตาย <coughs> บ่าวบอยบอกว่ามึงซื้อเครื่องใหม่เหอะมึงซื้อตั้งแต่จักรวรรดิในแล้วว่าซั่น
แต่พ่อมัน แต่พ่อลูกกูอยากกินหน้ามันจังมามามาอยู่
เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาลงมามาเลยมา
ซื้อเพิ่นปอกมะขามเมื่อไว้กิน น้องภูวินขึ้นสั่น
เส้นมันขึ้น
ล่าสุดโทรศัพท์ดีแดกดีแท็กก็ตายคือกันไปแปลงเบิดพันหา <laughs> อ่าเบิดพันหา
อืมแปลง
เบิกเงินนั่น เจ้านาย จะแม่นสะอาดโอ้ยจะแม่นสุยันกันลื่นเนาะ
เดี๋ยวน้ำใหม่เมื่อมันเหลือละ
อ่า ใจมึงเมื่อมาข่าวกลางเว้นบ่ มึงเมื่อมาข่าวกลางเว้นบ่ ลูกก็ค้างไว้อยู่ห้อง <coughs> มึงเมื่อยังสนะ
เอาลูก
เมื่อบักเฮิงเฮิงหนึ่ง ล่าสุดลุงเสี่ยวสามสี่เถื่อเข้าห้องน้ำแล้ว ตายบาทนี่พี่น้อง
พาไปนั่งในลูกสิซาเล้งพาไปนั่งแน่
ทั้งสมมะขามทั้งตำบักหุ่งห้วยเนาะ ทั้งจำจุซีนห้วยเพิ่น
เบิดแล้วมาคามอันดิบนะฮะนะ
เฮ้ยนี่จะมาใหญ่ๆ
<coughs> งามงามงามพี่น้องขอบคุณถูกกำลังใจด้วยจ้า ขอบคุณถูกคอมเมนต์คำติชมพี่น้องจ้า เป่งน้ำมันล้างก้นเด้อข่าวร้ายเถื่อแม่น้ำบกละบาน <laughs> พี่น้องสร้างก็เจ็บท้อง <laughs> ข้าวแห้ง บ่มันมันอั้นบ่อยู่ ปุ้ยพี่น้องก็จนอัดจน จนบ่ล็อกประตูห้องน้ำ ปังงางไปเลย เออ
เขาไปช่อง มีผู้ไปช่องมาได้นะแต่ซีเอ็มตาสะอยู่
<laughs>
ที่เป็นพ่อบ้านเลิศแล้วเนี่ยนะ
อืม
เป็นกระคัดไว้ข้างในแล้วเนาะ
<coughs>
ล็อกไว้ข้างในแล้ว มันอาจบ่ทัน อ่าผู้ไปสุกกาได้ว่ะ มันแน่นแล้วมันมีคนเข่าแล้วมันจังแน่นเนาะ
ยังกุมสุกอยู่หั่นบ่
แล้วกุมสุกก็หลอกมันดอน
<laughs> เขาไปก็ห่วยเนาะดึงส่งมาจากท่านพุ่นแหล้วเนาะ
ความสิความดึงสุก
เออ
เดี๋ยวเขา มันดอนออกมาไปเนี้ยก็ไปไป
มึงดูดำดำ ดำ
พอเรายื่นเพอเวอร์อยู่พวกหนุ่มชงว่า
บายบาย
กวาดเอาผม
แลนเตอร์แลนเติดผลไปน่ะผลไปใครน่ะก็ได้
เออ
แต่มันผลไปไว้
กวาดเอากัน
กำลังเฮ็ดหางขึ้นอีกพี่น้อง เพราะว่าสร้างง่อยบ่ถึงเนาะ หางขึ้นแล้วก็ ก่อ เทคานแล้วก็ก่อข้างเทิงหัวของระบ่าวหั้นนะพี่น้อง ตั้งหน้าต่างเป็นได้พี่น้องงามอยู่บ่ ป่องละหู
ก็ใครให้มันเห็น
อ่าห้องละสองป่องพี่น้อง ยายเขียวก็ อ่า แนะนำมาอีกให้ไปเซ็นเพิ่นเนาะพี่น้อง เพิ่งไปจ่ายร้าน เพิ่งมันจ่ายอัน สังกะสี แล้วก็อิหยัง วงกบ ก็หกหมื่นกว่าบาทพี่น้อง ล่าสุดเพิ่นให้ไปเซ็น เอากีบมาใส่พี่น้อง กีบประตู กีบละสี่ห้าร้อยบาทนี่แหละพี่น้อง กีบบ้านน้อยมันเด้อพี่น้องเด้อ แต่บ้านใหญ่นะจักสิราคาเท่าใด เรือนเพิ่นน่ะบ่มีบ้านใหญ่ หรือว่ามีเราก็บ่ได้ถามพี่น้องเอ้ย ถามแต่กีบน้อย
ยังบานใหญ่
เพิ่นว่า เพิ่นว่าให้ไปเซ็นเอาเซ็นเอาโลดเพิ่นว่า บ่ได้จั่งมาจ่ายเอื้อยเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <coughs> แดดแรงช่างเหล็กก็เหงา เหล็กดาดปะปาบพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง แดดแรงจนบ่จนเวียนหัวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุก ทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจที่เข้ามารับชม สำบายดี